เกมกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับเกมที่สนามกีฬาพระรานในเมสวนนะครับ เป็นทางฝั่งเจ้าบ้านครับลพบุรีซิตี้เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนเลยนะครับบุกจากซ้ายไปขวาครับยังเป็นบอลของจามจุรีนะครับให้มาปราดปรีชาเพชรทอง เลาะทางขวามาครับแล้วฝากต่อลูกนี้วราวุธไหลมาสวยมากครับเอาละครับกิตินเล็งแล้วลูกนี้เลือกปาดมาโอ้โหไม่มีใครเข้าชาร์จครับมา เท้าซ้ายจะเป็นของกฤษณะจำเนียนการครับส่วนเท้าขวาเป็นของ นพคุณครับเดี๋ยวดูครับ เพิ่งยิงมาเมื่อเกมที่แล้วนะครับกฤษณะ สัญญาณมาแล้วครับขยับมาลูกนี้เป็นนพคุณครับโอ้เลือก บังคับให้เข้ากรอบไว้ก่อนนะครับทำให้มันเบาไปเยอะครับทางด้านของนพคุณ สุดเส้นหลังแล้วครับธีรพัฒน์ตวัดเข้ามาโอ้โหแล้วดูตรงนี้จะลงโทษได้ไหมครับโอ้โห เกือบไปครับแม่ กิติบังอยู่ครับอภิสิทธิ์เติมขึ้นมาแล้วครับฝากมาอภิสิทธิ์ตวัดทีเดียวเข้ามาลูกนี้ยังดักได้เอาบอลสองธีรเมธหนุนมาใหม่ลูกนี้เอาชนคานโอ้โหแล้วตามซ้ำยังไงครับดีดอีกทีหนึ่งลูกนี้ต้องเคลียร์ก่อนเลยครับโอ้โห เอาแล้วเสียบอลอีกแล้วครับทางขวาปราดปีชาหักมาข้ามหลอกลูกนี้ภูบดีวิ่งมาซัดโอ้โห เรียบร้อยครับตรงนี้ทางด้านของจามจุรียูไนเต็ดครับโอ้โหยิงด้วยขวาของภูบดีอ้อนชัยภูมิครับ
ผู้ทำประตูให้กับทางด้านจามจุรี
ขึ้นนำไปเลยครับผ่านมือของศิรเศรษฐ์เอกปทุมชัยเข้าไปครับสุดสวยเลยครับประตูนี้
หมายเลขสิบเอ็ด
นาที
ภูริ
สามสิบเก้าครับภูบดีอ้อนชัยภูมิครับ
อ้อเชีย
โอ้เดี๋ยวดู อีกทีหนึ่งครับ จังหวะหักเข้ามาบริเวณหัวกะโหลกพอดีเลยครับของ กัปตันทีมอย่างปราดปรีชาเพชรทองนะครับ ต้องให้เครดิตวราวุฒิสวัสดิ์ด้วยครับที่ข้ามหลอกช็อตนี้ครับหลงทั้งแผงเลยครับเกมรับของลพบุรีครับ ผู้ช่วยผู้ตัดสินชูป้ายมาแล้วแล้วดูเปิดลึกมาด้านไกลลูกนี้โอ้โห ออกมาไม่เจอบอลครับและต้องดูเลยครับว่าเป็นใครครับ เดี๋ยวดูครับว่าเป็นกิติหรือว่ากฤษณะจำเนียนการครับโอ้โห ช็อตนี้ครับจังหวะเปิดด้วยซ้ายของกฤษณะจำเนียนการครับ
ที่นี่ที่ไหน
โอ้เป็นกฤษรินชินศรีครับขออภัยแต่ว่าเดี๋ยวต้องดูครับ
ที่นี่ที่ไหน
เอาครับ โอ้เนี่ยครับเปิดลึกเข้าไปด้วยซ้ายครับโอ้โหแล้ว
และประตูตีเสมอของลพบุรีซิตี้ครับ
เป็นกิติกิจนนท์ก่อครับ เดี๋ยวดูครับ ศักดิ์พลนี่ออกมาไม่เจอบอลแล้วนะครับ โอ้แล้วช็อตสุดท้ายนี่ กิติครับไปถึงกฤษณะจำเนียนการด้วยครับ อ่าครับจิรอาจเปิดโค้งมาเสาแรกลูกนี้ทะลักมาโอ้โหพยายามจะ ยิงเร็วตรงนี้ครับทางด้านของกฤษณะแต่ว่าบอลมันไม่โดนใครเลยครับหลุดออกหลังไปแล้วก็จบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับ พักกันสักครู่หนึ่งครับ อยู่เหมือนกันนะครับทางฝั่งผู้มาเยือน ใครจับกันตรงนี้ ปราดปรีชายกมาแล้วโอ้โห มันผ่านคุณากรไปครับโอ้โหได้เทคคนเดียวตรงนี้ครับแล้วเหมือนจะมีฉลับ แนวรับของลพบุรีด้วยครับนี้ <laughs> ยังดีที่ว่าอัธพลยังดักได้เยี่ยมครับจะย้อนเร็วได้หรือเปล่าครับกฤษลินให้มาครับจิตอาจสายสุขสันต์เติมมาแล้วครับกฤษลินเลือกยัดมาเอ้าติดอยู่แล้วทีโอเข้าขวาลูกนี้หาช่องล็อกหนีมาทีโอขวาแล้วยิงโอ้โห ไม่ได้ครับบอลหลุดข้ามคานออกไป ณัฐวุฒิเข้าขวาแล้วเปิดมาอีกทีหนึ่งจะสกิดเปลี่ยนทางเอาแล้วบังได้ก่อนครับคืนกลับมาลูกนี้ไม่มีใครครับมาลพบุรีถึงก่อนครับบอสองให้ต่อได้ครับมากันเป็นแผงเลยครับดูความเร็วของทีโอโมราเอสครับซ้ายนี่มีเพื่อนเติมมาครับทีโอหนีมาโอ้โหแล้วจังหวะดักของปราดปรีชาครับ ผู้ตัดสินควักใบเหลืองครับโอ้โหได้นะครับยังไม่สามารถโชว์พลิ้วได้แบบวันนั้นเอาแต่ดูตรงนี้ก่อนครับเปิดมา พักแล้วทีโอบังได้เอาล่ะครับทีโอไหนเขตโทษล็อกแล้วยิงโอ้โหยังติดเซฟอยู่ครับ อูหาช่องจบสกอร์ได้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่คมพอครับอาจวิงวอน มีทีเด็ดเหมือนกันนะครับจากลูกนิ่งดูว่าจะทำได้เลยหรือเปล่า อ่าครับจิรอาจเลือกเปิดมาเสาไกลโอ้โหยังไงครับสุดท้ายยังติดอยู่ครับโอ้โหไม่ได้ครับบอลคูคิกตรงนั้นแล้วหวดทิ้งมามาเข้าทางทางด้านจามจุรีด้วยนะครับอ่าครับตรงนี้ปั๊มเป็นวิสิตศักดิ์ครับถึงก่อนอดยัง สอดซ้อนเพื่อนได้ดีเลยครับแล้วตรงนี้โอ้โหสุดท้าย บอลโดนวิสิตศักดิ์ออกครับโอ้โห อ่าครับ ฟรีคิกตรงนี้จิรอาจ ยกมาในเขตโทษแล้วโคกมาบอลฉลับไม่มีตัวซ้ำครับโอ้โหโอ้แล้วเคลียร์มาตรงนี้ดูความเร็วของจามจุรีครับวิ่งหนีกันมาเอาละครับกวดกันมาเป็นจามจุรีถึงก่อนครับแล้วฝากมาตรงกลางหน้ากรอบเขตโทษวรเดชให้ต่อมาครับเอาละครับทางด้านกิตินันกิตินันล็อกมาลูกนี้ขวากดไม่เข้าครับโอ้โห อิสมาอิลยาประจันครับโดนใบแดงครับ ไม่รู้ว่าไปนอกเกมหรือว่าใช้ถ้อยคำไม่เหมาะสมกับผู้ตัดสินนะครับ โดนใบแดงแล้วเหมือนเจ้าตัวก็ยอมรับนะครับช็อตเนี้ย เนี่ยครับ เนี่ยครับเจ้าตัวยอมรับอะครับคำตัดสินที่ถูกตัดสินไปครับ ถ้าใครเข้าไปเถียงนี่ก็ต้องบอกว่า ก็ต้องเอาหน้าเข้าไปเถียงด้วยอะครับเพราะว่า คนที่โดนใบแดงนี่ยอมรับตัวเองไปแล้วนะครับที่เจ้าตัวโดนใบแดงครับ แล้วก็ เสมอกันไปนะครับจบเกมครับ
การที่สนามองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีครับสนามกีฬากลางพระนเรศวร
โอ้ทางฝั่งจามจุรีครับ บุกมาแบ่งแต้มได้นะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างตึงนะครับ
เสมอกันได้ประตูต่อหนึ่งครับนัดหน้าวันที่สิบห้าเราออกมาประนามครับ
แล้วก็กดดัน ทั้งสองทีมด้วยครับ
และจะกลับมาในบ้านเราครับในวันที่ยี่สิบสองครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็
ขอบคุณมากครับ
มาเสียใบแดงไปอีกหนึ่งคนนะครับ ทางด้านจามจุรี